สวัสดีครับผมพบกับเราพังสมหญิงพังสมโอครับผม วันนี้พาน้องส้มโอมาอาบน้ำครับผม ว่าไม่ได้อาบน้ำแบบนี้มานานแล้วครับผม วันนี้ก็สบายตัวหน่อยครับ เอาเขามาแช่น้ำหน่อยครับ เพราะว่าไม่ได้ มาอาบแบบนี้นานแล้วครับผมสวัสดี เอฟ ซี พังสมหญิงพังส้มโอครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมที่ว่า ผมไม่ได้ถ่ายลงหลายวันนะครับผม เนื่องจากไปงานช้าง แล้วก็ไม่มีใครจะถ่ายให้นะครับผม ก็เลย <coughs> กลับมาก็ กลับมาก็เหนื่อยครับเหนื่อย เหนื่อยแต่ก็ ต้องสู้ครับผม ถอย กลับมาก็ก็ยังดีหน่อยครับผมกลับมาก็น้องสมโอของเราก็ได้มีหญ้าแล้วก็ <coughs> มีสับปะรด กินครับผมก็เลยหายเหนื่อยครับก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ด้วยนะครับผมที่ช่วยเหลือช้างตกงานกับ พี่ส้มโอของเรานะครับผม ก็ได้อาหารมากินนะครับเป็นต้นสับปะรดครับก็ขอบคุณอย่างมากครับผม นี่กลับมาก็หายเหนื่อยเลยครับเพราะว่าเขามีหญ้ามีสับปะรดกินครับถอย ดุนถอย ไม่เอาถอย โอ้โห สุดยอดเลยครับถอยลงไป เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องส้มโอไปบ้านครับผมว่าว่าต้องไปผสมพันธุ์อีกสักสามครั้งครับ ไปผสมบ้าน กลับบ้านครับอยู่นี่อยู่ การบินไทยอยู่ครับอยู่สระการบินไทยครับ ก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเย็นครับจะพาเขากลับบ้านครับไปหาพี่ไมเคิลของเขาครับ เพราะว่าจะผสมอีกสามครั้งครับฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับ <coughs> ก็พาน้องสมหญิงไปงานช้างก็ดีได้ค่าตัวมาก็ ก็เลยว่าจะได้ <coughs> ให้ค่าน้ำของพี่ไมเคิลเขาครับเพราะว่า ไม่พอครับไม่พอ ทาง เอฟ ซี มาให้มา สองพัน คะแนนไม่พอ ก็เลย <coughs> ก็เลยได้ค่าตัวพี่น้องสมหญิงเราที่ไปงานช้างมาครับ ก็ก็ยังไม่พออีกครับก็เหลือ หนึ่งพัน คะแนนครับก็เหลือ หนึ่งพัน คะแนนครับ ก็เลยว่าพรุ่งนี้จะพาน้องส้มโอไปครับ ไปพาไปหาพี่ไมเคิลครับ โอ้ โอ้ เล่นแล้วครับเล่นแล้ว เล่นแล้ว อ่าก็ขอบคุณ <coughs> ฟานเสือฟานสิงห์ด้วยนะครับ ที่มีอาหารให้กับน้องส้มโอของเราครับได้กินอิ่ม ที่แรกได้กินแต่หญ้าเนเปียครับพอดีได้น้องสิงห์มาให้สับปะรดก็ได้กินสับปะรดอิ่มนะครับ กินอิ่มแล้วก็พามาลงน้ำแล้วครับเนี่ย โอ้ ในรอบ <coughs> ในรอบหกเดือนครับ ในรอบหกเดือนครับที่อาบน้ำแบบนี้ของพี่ส้มโอเราครับ เพราะว่าเขาไม่เคยได้ลงมาเล่นแบบนี้ครับว่า <coughs> ก็อยู่ที่หัวหินก็เขาก็จะได้ลงแบบนี้ครับแต่ว่ามาอยู่ที่บ้านก็ไม่ได้มาลงว่า <coughs> โอ้ย เอ้ย นี่ครับ สบายใจเลยครับเอาที่สบายใจเลยครับเจ้านาย <laughs> ดูเล่นครับดูเล่นครับ ของพี่ส้มโอเราครับ เพราะว่าเขาไม่เคยได้เล่นแบบนี้มานานแล้วครับผม ก็ต้อง <coughs> ขอบคุณ ทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับ ที่ช่วยคอมเมนต์ที่ช่วยให้ <coughs> ที่ช่วยให้ ทางสมหญิงกับพังส้มโอ ที่เขาช่วยอาหารมาครับก็ขอบคุณมากครับผม <coughs> ก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะครับผมที่ว่าไม่ได้ถ่ายไปงานช้าง การแสดงสีเสียงกลางคืนก็ไม่มีใครจะถ่ายให้ครับผมก็เลยไม่ได้ลงครับผม เพราะว่าเขาได้ <coughs> หลายฉากมากครับผม ได้สามฉากมากได้ได้สามฉากนะครับของพี่สมหญิงเราครับ ไม่มีใครถ่ายให้ครับเพราะเพราะว่า ก็เลยไม่ได้ลงกับเขานะครับผม นี่ครับความสบายใจสบายตัวของเขาโอ้โห นี่เขาจะเล่นแบบนี้ครับผม ถ้าไม่ใช่ฟานนี่ก็ทำใส่เลยนะครับผม ถ้าไม่ใช่ฟานนี่เขาลงจะไม่ลงให้จะจะไม่ลงน้ำให้นะครับผมถ้าลงแล้วจะไม่ขึ้นนะฮะ ของพี่ส้มโอเรา นี่ครับเขาจะเล่นประมาณนี้ครับเขาจะเล่น สุดยอดครับผม นี่ไม่เคยเล่นแบบนี้มานานแล้วครับผมพี่ส้มโอเรา นี่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพา พี่ส้มโอเราไปหา น้องไมเคิลครับผมที่บ้านครับ ก็จะผสมอีกสามครั้งแล้วก็จะหยุดผสมแล้วก็ พักก่อนสามเดือนแล้วค่อย <coughs> แล้วค่อยจะมาผสมใหม่อีกว่าถ้าติดแล้วก็จะไม่ได้ผสมถ้าไม่ติดก็จะได้ผสมใหม่อีก อ่าผสมครั้งที่สองนี่คือเขาไม่ได้เอาตังค์นะครับผมไม่ได้เอาตังค์ คือเขาจะมาซ้ำให้ถ้าครั้งแรกไม่ติดครั้งที่สองเขาก็จะผสมใหม่ ไม่มีครั้งที่สามนะครับ ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับฝากบอกที่ เอฟ ซี ที่ช่วยค่าคะแนนมา ทั้งสองท่าน สองท่านที่ช่วยครั้งแรกมาเฮ้ย เฮ้ย มา โอ้ นี่ครับอาบน้ำแล้วก็ เย็นตัวครับ เย็นตัวสบายใจนะครับ <coughs> เห็นไหม เนี่ย อ่าปะปะ ปะ นี่ครับพี่ส้มโอเราครับผม ได้อาบน้ำได้คลายผ่อนคลายครับ ผ่อนคลายร้อนนะครับ อ่าพี่ส้มโอเราครับโอ้โหดำปึ๊ดเลยครับ <coughs> ได้เล่นน้ำแล้วครับ นะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่ส้มโอเรา อืม บรรยากาศยามเย็นนะครับ พี่ส้มโอ นี่ครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะครับผม อ่าอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับอย่าลืมนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ลงหลายวันนะครับผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ <coughs> เพราะว่าไม่มีใครถ่ายให้ครับเพราะว่ามัน นี่ได้อาบน้ำมาแล้วครับ ในรอบหลายปีในรอบหลายเดือนครับที่ไม่เคยอาอาบแบบนี้นะครับ นี่ สบายตัวเลยครับ ส้มโอ อะฮี สวัสดีค่ะเร็วเสียง สวัสดี เอฟ ซี หน่อยเสียง เสียงดัง เสียง เสียงหน่อยเร็วเอออีกครั้งหนึ่งเสียง เสียง เสียงดังหน่อย เออ นี่ครับพี่ส้มโอเราครับผม ดำปึ๊ดเลยครับเล่นน้ำมาครับ นี่ พี่ส้มโอพี่ส้มโอเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพากลับบ้านนะครับ พาไปหาพี่ไมเคิลนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปหาพี่ไมเคิลนะครับพี่ส้มโอป้าเล่นน้ำเล่นดินทำไมน่ะ ก็พรุ่งนี้จะพาไปนะครับผมก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์คอมเมนต์นะครับผม ที่ ช่วยคอมเมนต์ นี่ครับไม่ได้ถ่ายเขาว่าหลายวันนะครับผม ก็พี่ส้มโอเราเป็นช้างตกงานนะครับ เป็นช้างตกงานนะครับ มาแล้วก็ยังไม่มีงานนะครับยังไม่ได้เข้าโครงการกับเขานะครับผม นี่ ครับ ให้เขาสบายใจหน่อยครับมาเล่นน้ำหน่อย วันนี้ก็ได้เอามาผูกแต่เช้านะครับ ประมาณสิบเอ็ดโมงกิน สับปะรดเสร็จก็ได้มากินน้ำ อาบน้ำที่นี่นะครับผม นี่ครับ ความ นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปหาพี่ไมเคิลนะครับพี่ส้มโอ ครับ ก็อีกจะสามครั้งนะ ขอให้ได้ลูกนะครับผมขอให้ติดลูกน้อย <coughs> เดี๋ยวก็น้องสมหญิงเรา ได้ค่าตัวมาแล้วก็จะได้ไปเอาไปให้ กับ พลายไมเคิลนะพี่ส้มโอนะ เพราะว่า เอฟ ซี ได้ไม่ได้แค่ สองพัน คะแนนนะครับพี่ส้มโอ ต้องเอาค่าตัวน้องสมหญิงเรานะ อ่า ก็ฝากบอก เอฟ ซี สองท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ค่าคะแนนนะครับผมคะแนนก็ยังไม่ขึ้นนะครับผม แต่ก็ว่าได้ค่าตัวของน้องสมหญิงที่ไปงานช้างมาก็ได้รวบรวมครับผม ก็จะ <coughs> ผสมอีกสามครั้งก็จะได้ให้เขานะครับผม ก็ฝากบอก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับทุกคอมเมนต์ด้วยครับ อ๋อได้ค่าตัวของพี่สมหญิงแล้วครับจะได้เอาไปให้พลายไมเคิลของเขาค่าน้ำครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณสองท่านมากครับ <coughs> อ่านี่ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับเป็นช่องเล็กๆเป็นช่องพังสมอิงกับพังสมโอนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ <coughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ